สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับน้ำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับก็ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามา ชมนะครับพลูงาช้างนะครับ ขึ้นหลักนะครับ ไม้นะครับอันนี้เป็น ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ผุ ธรรมดานะครับ ผมจะลองให้เขาขึ้นดูนะครับว่าใบเขาจะ ใหญ่ไหมนะครับ แต่มีบางต้นผมก็เอาขึ้นหลักไม้แบบ ไม้แก่นๆเลยนะครับ เป็นเสา แบบนั้นก็มีนะครับ ตอนนี้ผมลองให้เขาขึ้นไม้ไผ่ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ใบเขาจะใหญ่ไหม เพราะว่าพลูงาช้างเยอะมากนะครับ ที่สวน ก็เอาขึ้นไปเรื่อยนะครับ เอาขึ้นไปเรื่อย แต่อันนี้ผมลอง ให้เขาขึ้นไม้ไผ่ดูก่อนนะครับ ว่าใบเขาจะขยายขนาดไหมนะครับ อันนี้ก็ จากที่สังเกตก็เริ่มโตขึ้นมาอยู่นะครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าใบจะขยายขนาด ใหญ่เหมือนที่เขาว่าไหมว่าถ้าพลูงาช้างขึ้นหลักนะครับ ใบก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใบใหญ่นี่ราคาก็จะ สูงขึ้นด้วยนะครับ ต่างจากใบเล็กนะครับ ก็วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมกันนะครับ อันนี้เป็นดิน ผสม กากมะพร้าวสับปกตินะครับ ดินที่แบบเป็นดินใบไม้ผุนะครับ เอามา ผสมกับกากมะพร้าวสับนะครับ ดินที่อยู่ตาม ริมป่าตามใต้ต้นไม้ในป่านะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเศษ อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ที่ย่อยสลายไปแล้วนะครับ ก็คือพวก ใบไม้นะครับ พวกเศษไม้กิ่งไม้นะครับผุๆนะครับ ก็คือเขาย่อยสลายไปแล้วนะครับ ก็ ตักมาผสมกับกากมะพร้าวสับนะครับ ก็เอามาปลูกต้นไม้ที่สวนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใบก้ามปูมันไม่ร่วงนะครับ ก็เลยไม่ได้ใบก้ามปูมาผสมด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ ไม้สวยเหมือนกันครับ แตกยอดได้ เรื่อยๆนะครับวันนี้ อันนี้เอามาขึ้นไม่กี่อาทิตย์นะครับ ก็เริ่มเลื้อยขึ้นหลักเองแล้วนะครับ สังเกตจากรากนะครับ เริ่มเกาะแล้วนะครับ ตรงนี้ รากเริ่มเกาะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นพลูงาช้างขึ้นหลัก Ep.1 ละกันนะครับท่านผู้ชมครับ พลูงาช้างขึ้นหลัก Ep.1 นะครับ มาดูกันว่า ใบเขาจะใหญ่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ ถ้าใบ เขาจะ ใหญ่กว่านี้ไหมนะครับ ถ้าขึ้นหลักเดี๋ยวเอาสัก กลางๆหลักเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาสักกลางๆหลักเดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับว่าใบจะใหญ่หรือ เล็กเท่าเดิมนะครับว่าจะแตกต่างกับเป็นหลักไม้ ไม้แก่นไหมนะครับ ไม้ผุไม้แก่นไหม อันนี้เป็นไม้ไผ่ธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับดินปลูกผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะ อันนี้ผม เอาไว้ใต้สแลนนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ เดือน อันนี้ก็จะเป็นปลายเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็จะมีฝนตกเริ่มเยอะขึ้นนะครับ จะเข้าสู่เดือนกันยาแล้วนะครับ ก็ฝนก็จะมาบ่อยหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ลดนะครับ ช่วงนี้ก็ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ เอาน้ำฝนนะครับ ประมาณนี้ แดดก็มีบ้าง แดด ก็มาช่วงเช้าๆนะครับ แดดช่วงเช้าๆนะครับ อันนี้เป็นสแลน 70-80% นะครับ ตอนนี้ประมาณฝั่งนี้จะเป็น 70 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 80 นะครับ ฝั่งนี้ 80 ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแดดนะครับ น้ำก็พูดไปแล้วเนาะ ถ้ามันช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับ ถ้ามันยังเปียกอยู่ วัสดุปลูกยังเปียกอยู่ ดินยังเปียกอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องรดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้ การให้ปุ๋ยผมให้เป็นขี้วัวเลยนะครับวันนี้สำหรับพลูงาช้างเนาะ ผมให้เป็นขี้วัวเลยนะครับ ผสมเข้าไปในนี้เลยแต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ หรือใครจะใส่ ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับ ปุ๋ย 15 ก็ได้ 16 ก็ได้นะครับ แต่ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็เดือนละครั้งพอนะครับ ใส่สักเล็กน้อยนะครับ ใส่สักเล็กน้อย หยุบมือหนึ่งหรือ 1 ช้อน 1 ช้อนชา 2 ช้อนชานะครับ ค่าประมาณนี้นะ ถ้าต้นไม้ประมาณนี้นะครับ ก็กะกะเอาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอ๋อก็มี FC บางท่านนะครับ ก็มีท่านผู้ชมบางท่านเนาะ ก็แนะนำกันเข้ามาว่าให้ผมออกกล้องนะครับ ก็ ถ้าถ่ายผมก็บางคลิปก็ผมต้องตั้งกล้องนะครับ ถ้าเป็นแนะนำ ตั้งกล้องนะครับ ก็เป็นบางคลิปนะครับ แต่ถ้าคลิปแบบนี้เนาะมันไม่ค่อยโฟกัสจุดที่เราต้องการนะครับ ผมก็ไม่ได้ออกกล้องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปที่ ต้องได้ตั้งกล้องไว้นะครับ ก็ จะมีบางคลิปนะครับที่ต้องได้ออกกล้องนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม วันนี้ก็อยู่กับพลูงาช้างนะครับ ขึ้นหลัก Ep.1 นะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ